สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์นะคะ มาค่ะกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้โอ้ มี ตำกุ้งฝอย ว่านไปตลาดยามมื้อแลงได้ กุ้งฝอยมาใส่ตู้เย็นไว้ กับผักกะเดา กับปลาสอยทอด กรอบมากค่ะ แซ่บๆนำกัน ข้าวร้อนๆ นี่เป็นตาแซ่บให้ขาด เป็นตาแซ่บขนาด ปองปอนก็สิไปกินร้านน้ำเถ้าแก่พุ่นละ เช้าเที่ยง ไปกินข้าวร่วมกัน แต่ยามมื้อแลงแหละก็ปองปอน เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นเลี้ยงตอนเช้าตอนเที่ยง บ้าดผักกะเดา คือขมสะใจแท้บัด กินครับ สะเดาน้ำปลาหวานแน่ ปลาดุกเผาปลาดุก ปลาดุกลมควัน สะเดาน้ำปลาหวาน สิเฮ็ดกินอยู่ดอก จักมื้อ แค่กินก็ กินผู้เดียวเนาะ ปอนก็บ่ได้กินนำ เพราะเพิ่นก็บ่มักกิน แนวซั่นเพิ่นบ่มักกิน อันกุ้งดิบเพิ่นก็บ่กินมาปอน ก็เลยได้ก้อยกินยามมื้อเช้าคนเดียว ตอนยามตอนแลงเพิ่นก็บ่กินนำคือเก่า เพิ่นบ่กินดิบ ลาบก้อยดิบเพิ่นก็กินบ่เป็น เผ็ดเผ็ดโพด ตำกุ้งเนาะ มันบ่เฮ็ดเผ็ดมันก็บ่แซ่บ แซ่บทั้งเผ็ด ปลาสวายทอดกรอบ อัลฟา อัลฟา อัลฟาคลอโรฟิล อัลฟาไฟเบอร์ พลัส โอ้ปะปอน หาซื้อมาให้กินหาสั่งซื้อมาให้กิน ซื้อมาให้เนาะ บ่อยากก็สิได้กินตัว แล้วมันดีอีหยังล่ะฮึก็ ว่ามันดีท็อกมันล้างลำไส้ลำหยัง ขับสิ่งสกปรกออกว่าซั่น อัลฟา ไฟเบอร์พลัส หรือว่าคลอโรฟิลล่ะเขาเขาเอิ้นว่าคลอโรฟิล จักว่ากินหยังแหน่เด้พวกอัน น้ำร่างกายแม่เวียงนี่ กินยาแก้กระดูกทับเส้น กินยาแก้แพ้ แพ้อากาศบ่เซาจักเทื่อแพ้มา ยี่สิบสามสิบปีแล้วกินยาประจำ แล้วก็กิน คอลลาเจน บำรุงหัวเข่าอีก แต่ละเดือน มันจะแนวจ่าย คันว่าเขาบ่ฮักเราเขาก็ ก็สิถิ้มเราไปแล้วล่ะ เปลืองเงินเขาก็เด้อ <laughs> ค่ะแม่เวียงขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำๆรวยๆโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ